เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ BMW E สามหก นะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้มีอีกหนึ่งปัญหานะครับ ก็คือ เกจ์น้ำมันไม่ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู นี่นะครับ แต่เจ้าของบอกว่าเติมมาหกร้อยนะครับ แต่เกจ์ก็แดง ก็เดี๋ยวเราจะต้องทดสอบเบื้องต้นก่อน ก็ในกรณีแบบนี้นะครับ ก็จะมีที่ตัวหน้าปัดเสียเอง ตัวหน้าปัดนะครับ หรือว่าลูกลอย ซึ่ง E สามหก จะมีลูกลอยสองลูกนะฮะ ซ้ายกับขวานะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเราเทสหน้าปัดก่อนว่าที่ตัวหน้าปัดเนี่ยเสียหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเทสให้ดู นี่นะครับ เดี๋ยวอาจจะถือไม่ถนัดนะ นี่นะครับ อืม เขากำลังทดสอบอยู่นะครับ ถ้าเข็มกวาดนี้ก็คือหน้าปัดไม่เสียแน่ อ่า เข็มขึ้นเห็นไหมครับ เข็มกวาดปกติ ก็เป็นการทดสอบเบื้องต้นนะฮะ เพื่อเราจะได้บีบกรอบปัญหาลงมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดเบาะนะครับ แล้วก็ดูลูกลอยด้วย แล้วก็ทดสอบแรงดันปั๊มติ๊กเป็นในตัวนะครับ นี่ก็เป็นลูกลอยนะฮะ ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับ เขาแปลงมานะครับ ด้านขวาเป็น เอ่อ ของ Honda ไปแล้วนะครับ เราไม่ได้ต่อสายไฟมาด้วย ที่จริง บี เอ็ม เนี่ยมันจะต้องพ่วงกันนะฮะ ซ้ายขวามันจะทำงานคู่กัน ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเสีย โอมันไม่ได้ ยังไงมันก็ไม่ขึ้นฮะ ถึงตัวเดียวจะ ถึงจะเสียตัวเดียวก็เถอะ ซึ่งตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะเทสให้ดู นี่ฮะ โอมก็ขึ้นฮะ ลง ขึ้น ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้เสียนะครับ แต่คาดว่าเกิดจากการแปลงระบบเนี่ยแหละครับ